ธรรมทั้งหลาย มีใจ ประเสริฐที่สุด และก็ สำเร็จด้วยใจ ตรงเนี้ย เราพูดกันว่ามโนปุพพังคมาธรรมา มีใจเป็นสภาพถึงก่อน มโน เศรษฐามีใจประเสริฐที่สุด มโนมยาสำเร็จ ด้วยใจ ตรงเนี้ย เราก็ต้องบอกว่ามีสองส่วนก็คือ ธรรมกับใจ สภาพถึงก่อน ทำไมจึงเป็นสภาพถึงก่อน หรือว่า มันมาแต่ก่อนเก่าอะไร ธรรมทั้งหลายมันมาแต่ก่อนเก่าตรงเนี้ย แสดงว่า ธรรมต่างๆฮะมันมา มันอยู่ๆแล้วมันไม่ใช่มันจะมาเองมันต้องมา มันมาจากใจนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อธรรมทั้งหลายมาจากใจแล้วและใจอยู่ไหน ใจคือสภาวะที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรแล้วภายนอกเหมือนกับความว่างภายในคล้ายๆกับศิลาแท่งทึบ ไม่มีอะไรเท่าปลายขนทรายจะยังลงได้แสดงว่าการที่จะให้ ธรรมะ ต่างๆที่มันจะเข้าลงสู่ใจนั่นนะ มันจะต้องมีวิธีการยังไงที่จะเข้าถึงได้ จริงๆแล้ว ธรรมต่างๆที่จะเข้าถึงจิตเข้าถึงใจได้อะ มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละก็คือ จิต ที่มีความสุข ตั้งมั่นนี่แหละ ฉะนั้น ปีติสุข เป็นก่อเกิดแห่งสมาธิ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา ก็จะบอกว่าการมีสติเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น และก็ธรรมวิจยะการใคร่ครวญธรรมพิจารณาธรรม แล้วก็มีวิริยะ มีปีติ มีปัสสัทธิเนี่ย ปีติ ปัสสัทธิ แล้วก็สุข สมาธิ แล้วก็เอกคตา ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการแห่งการที่จะให้ มีปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณา อุเบกขาตรงนี้มันไม่ใช่ความวางเฉยนะแต่มันการเข้าไปพินิจพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วจึง สบายใจปล่อยใจได้ วางใจได้ สิ่งที่เราวางใจได้เราต้องมาดูกระบวนการของมีสติเป็นเครื่องระลึก สุดท้ายเนี่ยมีญาณเป็นเครื่องรู้ก็คืออุเบกขานั่นแหละ เราก็จะเห็นเลยว่า เมื่อเรามีสติแล้วเราก็จะมีการใคร่ครวญธรรม มีการลงมือทำ แล้วก็ ปีติกับปัสสัทธิตัวเนี้ย ปีติกับปัสสัทธิ ปีติคืออิ่มใจ การที่จะ ปีติสุขเนี่ยมันจะมาด้วยกันนะ มันเกิดปีติแล้วก็จะสุขและปัสสัทธิตรงนั้นนะคือเบาใจนะ เบาใจก็คือความสุขนั่นแหละ และก็สมาธิสมาธิคือภาวะที่จิตตั้งมั่นและก็อุเบกขา ดังนั้นธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ตรงเนี้ยหรือว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อนตรงเนี้ย ต้องพิจารณาดูให้ดีว่าทำไม มันจึงเป็นสภาวะที่ถึงก่อนทำไมจึงเป็นแหล่งเกิดของธรรม ก็คาถานี้จะมีสองคาถานะคือคาถาเยธัมมาเหตุปปภวาด้วยธรรมทั้งหลาย มี เกิดแต่เหตุตรงนั้น ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาดังนี้แล้วเนี่ยเราก็มาพินิจพิจารณาว่า เมื่อ ใจ ตรงเนี้ย เป็นใหญ่ เราก็ต้องให้ความสำคัญต่อใจไม่ได้ ให้ความสำคัญต่อธรรมเพราะว่าธรรมต่างๆมีลักษณะที่ผุดขึ้นแล้วก็หายไปผุดขึ้นแล้วก็หายไป ไม่ว่าจะเป็นความดีก็ตามความชั่วก็ตามก็มีลักษณะที่ผุดขึ้นก็หายไปความคิดก็ดี มโนภาพที่เป็นสัญญาความจำหมายก็ดี หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่อารมณ์บุญเนี่ยมันก็คือมีภาวะขึ้นหายไปอารมณ์ที่ไม่ใช่บุญก็มีภาวะที่เกิดขึ้นหายไปหรือแม้แต่อาการที่เราไปรับรู้ก็มีลักษณะที่ผุดขึ้นก็หายไป ลักษณะที่เราเห็นอย่างนี้แหละ เราจึงไม่ให้ความสำคัญกับธรรมต่างๆนะเพราะธรรมต่างๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมาเพื่อเรียนรู้ เขาเรียกว่าวิธีการนะ ธรรมะต่างๆเป็นวิธีการเท่านั้นเนี่ยเพื่อจะให้ถึงตัวรู้ ที่อยู่ในตัวเราหรือสภาวะที่ตื่นรู้ตรงนั้นนะ ดังนั้นสภาวะที่ตื่นรู้ตรงนี้คือจริง ที่ เราทั้งหลายควรที่จะเข้าไปหาควรเข้าไปพินิจพิจารณาเพื่อเป็นอุเบกขาเนี่ยมีญาณเป็นเครื่องมีสติเป็นเครื่องลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้ตรงเนี้ยก็คือมีปัญญาเข้าไปรู้แล้วจึงวางใจได้ ดังนั้นคนจึงวางใจไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ายังไม่รู้ นะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ที่เรียกว่าโพชฌงค์นะ ก็นั่นแหละอุเบกขาตัวนั้นแหละก็คือปัญญาที่จะทำให้วางใจได้ก็คือเห็นสภาวะ ที่เป็นธรรมชาติที่จิตเดิมแท้ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก ภายนอกมีสรณะเหมือนกับความว่างภายในคล้ายๆกับศิลาแท่งทึบ และก็ภาวะที่เรียกว่าเหตุเดิมแท้หรือว่าอมตะธาตุอมตะธรรมตรงนี้ ควรที่จะเรียนรู้และเข้าใจ คำว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องก็คือภาวะที่เป็นสันติอย่างแท้จริงนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบตรงนี้ไม่มี